จนกระทั่งเขามาถึงขั้วโลกใต้แล้วล่ะค่ะ เด็กผู้ชายดีใจมาก แต่ว่าเจ้าเพนกวินไม่พูดอะไรเลย
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Lost and Found เมื่อวันหนึ่งนะคะ มีเพนกวินหลงทางมา อยู่หน้าประตูบ้านของเด็กผู้ชายค่ะ เด็กผู้ชายพยายามอย่างหนักเลยนะคะว่าเพนกวินหลงตัวนี้เป็นของใคร เขาออกตามหาไปทั่วเลยค่ะ แล้วพบว่าจริงๆแล้วควรจะเอาเพนกวินไปส่งที่ขั้วโลกใต้นะ เขาก็เลยเริ่มออกเดินทางไปกับเจ้าเพนกวินค่ะ แล้วเรื่องราวผจญภัยก็เกิดขึ้นนะคะ ไปดูรีวิวกันเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เป็นหนึ่งเรื่องที่น่ารักมากๆของคุณ Olivia jeffers ค่ะ เริ่มต้นด้วยมีนกเพนกวินตัวหนึ่งมายืนอยู่หน้าประตูบ้านของเด็กผู้ชาย เวลาเด็กผู้ชายเดินไปไหนเจ้านกเพนกวินจะเดินตามไปทุกที่เลย นกเพนกวินดูเศร้ามาก เด็กผู้ชายก็เลยคิดว่าเจ้าเพนกวินตัวเนี้ยหลงทาง เด็กผู้ชายก็เลยช่วยเพนกวินโดยไปที่ Lost and Found Office แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครมาแจ้งว่าเพนกวินหายนะ เด็กผู้ชายไปถามเจ้านกว่ารู้ไหมว่าเพนกวินมาจากไหน แต่เจ้านกก็ไม่สนใจ เด็กผู้ชายถามเป็ดยางของเล่นว่าเพนกวินมาจากไหน เจ้าเป็ดก็ลอยหนีไป เป็ดไม่รู้ คืนนั้นเด็กผู้ชายนอนไม่หลับเลย เพราะว่าเขาผิดหวัง เขาอยากจะช่วยเจ้าเพนกวินมาก แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร
เช้าวันต่อมาเขาค้นพบว่าเพนกวินมาจากขั้วโลกใต้
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปที่นั่นได้อย่างไร เขาก็เลยวิ่งไปที่ท่าเรือ แล้วก็ถามเรือลำใหญ่ว่าจะเอาเขาไปที่ขั้วโลกใต้ได้ไหม แต่ว่าเสียงของเขาเล็กเกินไป ก็เลยไม่มีใครได้ยิน เด็กผู้ชายเอาเรือมาจากห้องเก็บของ แล้วเขาก็มาวัดขนาด เก็บสิ่งของต่างๆ ลงกระเป๋า แล้วก็เริ่มออกเดินทางไปที่ทะเลค่ะ เรือล่องไปที่ขั้วโลกใต้ หลายวันหลายคืน เด็กผู้ชายก็เล่าเรื่องต่างๆไปตลอดทาง เจ้าเพนกวินก็ฟังทุกอย่างที่เด็กผู้ชายพูด เรือผ่านสภาพอากาศที่เลวร้าย แล้วก็คลื่นที่ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับภูเขาเลย จนกระทั่งเขามาถึงขั้วโลกใต้แล้วล่ะค่ะ เด็กผู้ชายดีใจมาก แต่ว่าเจ้าเพนกวินไม่พูดอะไรเลย ทันใดนั้นเจ้าเพนกวินก็รู้สึกเศร้าอีกครั้งหนึ่ง เด็กผู้ชายก็เลยช่วยมันให้ขึ้นจากเรือ เด็กผู้ชายบอกลาแล้วก็ล่องเรือออกไป แต่ตอนที่เขามองกลับมาเจ้าเพนกวินน่ะดูเศร้ามากกว่าเคย เด็กผู้ชายรู้สึกแปลกๆ แล้วเขาก็เลยเริ่มคิด คิดไปคิดมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ย ฉันทำผิดพลาดหรือเปล่า จริงๆเจ้าเพนกวินไม่ได้หลงทาง มันแค่รู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ทันใดนั้นเขาก็เลยรีบแล่นเรือกลับไปที่ขั้วโลกใต้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ และพอเขามาถึงขั้วโลกใต้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่มีเจ้าเพนกวินแล้ว เด็กผู้ชายมองหาทุกที่แต่ก็ไม่เจอ เด็กผู้ชายก็เลยกลับบ้านด้วยความรู้สึกเศร้า ไม่มีอะไรที่จะเล่าตอนกลับแล้ว เพราะว่าไม่มีใครฟัง ยกเว้นสายลมแล้วก็คลื่น แต่ว่าเด็กผู้ชายมองบางอย่าง ตรงน้ำข้างหน้า แล้วมันก็ค่อยๆใกล้เข้ามา ไกลขึ้น ไกลขึ้น เขาเห็นเพนกวิน เด็กผู้ชายและเพื่อนของเขาก็กลับบ้านด้วยกัน คุยด้วยกันไปตลอดทาง จบแล้วค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ตอนนี้พิงเห็นว่าเขากำลังจะมีแปลเป็นภาษาไทย โดยสำนักพิมพ์ คิสเคท ด้วย ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจก็รอติดตามเล่มแปลไทยได้จากสำนักพิมพ์ คิสเคท นะคะ จบแล้วค่ะ เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ชอบหนังสือของคุณโอลิเวอร์เล่มไหน สามารถบอกกันได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ